สวัสดีจ้าทุกคนสาวดาพากินพาแซ่บมาอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวดาพามากินเมนูแซ่บๆอีกแล้วค่ะ วันนี้พี่สาวก็โทรกิ้งกังมาเหมือนเดิมนะจ๊ะพี่สาวคนสนิท บอกว่าวันนี้พี่ทำกับข้าวอีกแล้วนะคะ เมนูวันนี้ก็คือหมูมะนาวค่ะทุกคนแล้วก็ยำมาม่านะจ๊ะยำมาม่าใส่หมูสับหมูยอค่ะทุกคนค่ะ สาวดาก็ไม่รอช้าจ้ะรีบบึ่งรถมาเลยทันทีทันใดนะจ๊ะ โอ้ยพี่น้องจ๋า พี่เขาทำอร่อยขนาดนี้จะช้าทำไมล่ะถูกไหมคะ มาถึงก็นี่เลยจ้ะโซยเลยนะจ๊ะพี่เขาบอกว่าทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดแล้ว ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ อันนี้เราก็ตักเป็นยำมาม่าก่อนเลยนะคะ เพราะว่าหมูมะนาวแอบชิมไปแล้วก็คือรสชาติดีมาก อย่างกับร้านอาหารภัตตาคารอ่ะทุกคนคือเราไม่ได้อวยยศนะ แต่พี่เขาทำอร่อยจริงๆค่ะยำมาม่าก็คือรสชาติถึงใจถึงพริกถึงขิงนะคะ ส่วนไอตัวหมูมะนาวไม่ต้องพูดถึงเลย เลิศเลิศมากค่ะคุณแม่ค่ะ คือแบบรสชาติอย่างกับเราไปกินที่ร้านนะคะ ร้านอาหารนะคะ ทุกคนค่ะไม่ได้เปรียบเทียบหรือว่าอะไรใดๆนะ บางร้านก็ทำไม่อร่อยนะทุกคน หมูมะนาวเนี่ยเราพูดตรงๆเลย เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบกินเมนูแซ่บๆไง อืม เนี่ยเป็นไง จัดมา คือหมูสไลด์พี่เขาก็แบบไม่ได้หมูไก่กานะทุกคน เขาซื้อจากเซเว่นนะคะ หรือไม่ก็เป็นแพ็คมาจาก ห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างงี้ก็คือจะเป็นหมูสไลด์แผ่นบางๆอะทุกคน อืม รู้สึกว่าตรงนี้น่าจะใช้เป็น บางวันนะ อาจจะเป็นสันนอก บางวันเป็นเป็นสันคอนะคะ อืมคลุกเคล้ากับตัวน้ำที่พี่เขาทำทุกคนคะโอ้ยคืออร่อยมากทุกคนแบบ เราไม่อยากจะบอกนะว่าแบบ ติดใจค่ะทุกคนค่ะนี่มาเลย คำแรกหมูมะนาวนะคะ ยืนหนึ่งไม่ยืนสองแล้วจ้ะแล้วก็ต่อด้วยยำมาม่าค่ะ
ไม่อยาก
ทุกคนมาทานด้วยกันค่ะ
แล้วก็ไม่มีการเอาไปกลั่นแกล้งใคร นะครับ ไม่มีการเอาคืนใคร นะครับ สิ่งที่มันได้เกิดมาทั้งหมด มันมีทั้งดีทั้งไม่ดี นะ ไม่ว่าพวกผมจะโดนกระทำ ด้วยวิธีการใด ๆ ก็ตาม ไม่ว่าพวกผมจะโดน เข้าใจผิด แล้วก็ได้ปฏิบัติต่อพวกผมอย่างไรก็ตาม ก็ถือว่าวันนี้พวกผมมาอยู่ตรงนี้แล้ว นะครับ เราก็จะไม่ไปขยายความ ความ ขัดแย้ง ความโกรธแค้นชิงชังอะไรให้มันเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะครับ
ค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้สาวดาพากินพาแซ่บขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ สาวดารับรองว่าจะมีคลิปดีๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก็ ระดับหนึ่ง